Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten 3. Good morning, students. Welcome to my class, Kindergarten 3. Today is Wednesday. Today is Wednesday. Students, repeat after me. Wednesday. Wednesday. นักเรียนครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประโยคนะครับ ประโยคและก็คำศัพท์ที่อ่านออกเสียงเดียวกันนะครับคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงเดียวกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องคำศัพท์ครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ นักเรียน ครั้งที่แล้วเนี่ยนักเรียนครับ เราได้เรียนแล้วก็ได้ทำการบ้านหน้าที่ 5 นะครับ หน้าที่ 5 หน้านี้นะครับ หน้าที่ 5 นะครับ หน้าที่ 5 เนี่ยก็จะมีคำศัพท์ pen ball man hen wall fan rat cat ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับนักเรียน หนังสือเล่มนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในหน้าที่ 6 นะครับ นักเรียน หน้าที่ 6 เขียนตัวเลขของภาพด้านล่างในช่องที่ออกเสียงเดียวกันนะครับ หน้านี้นะครับ การบ้านของวันนี้นะครับ จุดประสงค์ของการที่เรามาเรียนแล้วก็พูดคุยกันวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคำศัพท์ แล้วก็รู้จักภาพที่ตรงคำศัพท์ แล้วก็สามารถอ่านออกเสียงเดียวกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ หน้านี้นะครับมีคำว่า map tap cap นักเรียนดูสองอักษรหลังนะครับ AP ครับ AP แล้วก็ AP หมายความว่าคำศัพท์สามคำนี้อ่านออกเสียงเดียวกันนะครับ อ่านออกเสียงเดียวกันนะครับ map tap cap map tap cap. Students, repeat after me. Map tap cap map tap cap. เมื่อกี้เนี่ยคำลงท้ายตัว A กับตัว P ต่อไปนะครับ ตัว A กับตัว T นะครับ rat cat bat rat cat bat. Student, repeat after me. Rat cat bat Rat, cat, bat นักเรียนต้องดูอักษรสองคำหลังนะครับ ตัว A กับตัว T อันนี้นะครับ ตัว A กับตัว T ซึ่งเปลี่ยนเฉพาะอักษรตัวข้างหน้านะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยก็คือจะเหมือนกันนะครับ ตัว A ตัว T ครับ ตัว A ตัว T แล้วก็ตัว A ตัว T นะครับ ต่อไปนะครับคำลงท้ายตัว A กับ N ครับ AN ครับ AN ครับ Student repeat after me. Man, man, fan, fan, can, can. Man, fan, can. Man, fan, can. Student repeat after me. Man, fan, can. Man, fan, can. Rat, cat, bat. Rat, cat, bat. Map, tap, cap. Map, tap, cap. หมายความว่า 3 ใบนี้นะครับนักเรียนครับ ก็คือคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงเดียวกันนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียน Map, map. Student repeat after me. Map, map. คำว่า map แปลว่า แผนที่นะครับนักเรียน ต่อไปครับ tap, tap คำนี้แปลว่าก๊อกน้ำนะครับ Cap, cap คำนี้แปลว่า หมวกนะครับ Bat, bat คำนี้แปลว่าค้างคาวนะครับ Cat, cat คำนี้แปลว่าแมวนะครับคำว่า rat, rat คำนี้แปลว่า หนูนะครับคำว่า man, man คำนี้แปลว่าผู้ชายนะครับคำว่า fan, fan คำนี้แปลว่าพัดนะครับนักเรียนคำว่า can, can คำนี้แปลว่ากระป๋องนะครับนักเรียนครับ เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของครูวันนี้นะครับ การบ้านของครูเนี่ยอยู่ในหน้าที่ 6 นะครับ เขียนตัวเลขของภาพด้านล่าง ในช่องที่ออกเสียงเดียวกันนะครับ เขียนตัวเลขของภาพด้านล่างในช่องที่ออกเสียงเดียวกันนะครับ อยู่ในหน้าที่ 6 นะครับนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนของน้องอนุบาล 3 ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ